ครับในดินแดนล้านนาในโบราณนั่นน่ะมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับอ่านับตั้งแต่สุโขทัยเนี่ยนะครับอ่า ไปถึงปูนนะครับสิบสองล้านนาอ่าสิบสองปนาเมืองจีนปูนนะครับเห็นไหมอ่ามันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ มีผู้คน อาศัยอยู่ในแคว้นนี้อยู่หลายเผ่าพันธุ์นะครับอย่างเช่นนะครับ ไตยวนไตลั่วไตลื้อไตเขินไตยองนะครับมาสี่ห้าเผ่าพันธุ์น่ะหลักๆนะครับมา ที่เปิ้นอาศัยอยู่ในแคว้นนี้เห็นไหมอ่า เปิ้นใจ อ่าภาษาเขียนเดียวกันนะครับมาคืออักขระล้านนาเนี่ยภาษาล้านนาเนี่ยนะครับนะ แต่สำเนียงมันอู้มันก็อาจจะเพี้ยนกันไปนิดๆนะครับแต่ฟังกันรู้เรื่องนะครับอืม ทีนี้มันมาถึงบัดเดียวเนี่ยเปิ้นถ่ายทอดกันมา หลายเจนแล้วนะครับมา เก้าเจนสิบเจนไปแล้วนะครับเห็นไหมอ่าก็อืมมันก็อย่างว่านะครับเปิ้นก็ถ่ายทอดมาตามสายนะครับ ทีนี้มาถึงป่ายมาเดียวนี่มันโหกันหมดแล้วนะครับเห็นไหมมันโหกันหมดแล้วหมูเป็นเผ่าพันธุ์ได้เป็นเผ่าพันธุ์ได้แล้วนะครับมา บางกรรมบางเตื้อนี่เราก็จะอัน อ่าหันกรรมที่เปิ้นเขียนแต่ละกรรมแต่กรรมส่วนใหญ่แล้วมันเหมือนกันนะบางกรรมมันจะบ่เหมือนกันนะฮะนิยมมันแตกต่างกันไปเราก็จะไปว่า อันฝ่ายนั้นผิดฝ่ายนี้ถูกก็ไม่ได้นะครับอืมเราก็มาวิเคราะห์กันไปเลยนะครับมาตามหลักภาษาล้านนาเลยนะครับเห็นไหม วันนี้จะมาถึงกำว่าปีนะครับอ่าปีนะอ่าปีมันก็ เสียงจัตวานะครับเสียงจัตวามันก็ใช้ต้องใช้ตัวปะนะครับเห็นไหมอ่าตัวปะนะครับ เสียงจัตวาเนี่ยอ่า เสียงเอกเสียงโทพิเศษใจอักษรสูงนะคือตัวปะนะครับมาตัวปะมันกู้กับตัวปะนะครับอืมตัวปะเนี่ยตัวปะอ่า ตัวปะนี่ใจในเสียง อ่าเสียงสามัญนะครับเสียงโทปกตินะครับเสียงตีนะครับแม่แม่อ่าเนี่ยเนี่ยแม่แบ่งกันคนละสามเสียงนะครับแม่แม่อ่าเอาปีอ่าปีก็ไม่ยากนะครับตัวปะอ่า ตัวปะไม่กี่นะครับแม่แม่ก็เขียนกันอย่างนี้นะครับปีแม่เนี่ยแม่มันก็บ่มาบ่ยุ่งยากนะครับมาปีนะครับอ่าทีนี้มันอย่างว่านะครับ บางเตื้อเนี่ยอันอัน อ่า เปิ้นจะมีลูกเล่นของเปิ้นนะครับเพื่อมันงามนะครับหรือว่ามันจะอันอย่างสักอย่างเนี่ยนะครับมา เปิ้นก็เอาละมากั้มเห็นไหมอ่า ละมากั้มก็คือเอาตัวปะมาใส่เยี่ยเอาตัวละมากั้มนะครับทั้งลุ่มเนี่ยเห็นไหมอ่าเปิ้นเยี่ย เปิ้นก็ใส่ไม้กี่เข้าไป เอี้ย มันเปิ้นก็อ่านว่าปี๋นะครับ ตัวตังลุ่มนี่บ่อ่านนะครับ ตัวตังลุ่มเนี่ยนะ ตัวละเนี่ยเปิ้นบ่อ่านนะ เปิ้นเอามาก้ำไว้เฉยๆ นะครับ หันก่อ ปี๋ อ่านว่าปี๋เหมือนกั๋นนะ อ่า ดังตี้เฮาเห็นในตั๋วในโบราณนะครับ กำว่าอย่างอี้นะฮะ มาเนี่ย เนี่ยมีตั๋วอย่างแล้วนะครับ อ่า ตั๋วอย่างในโบราณนะครับ หันก่อ อ่า อันเปิ้นเขียนว่าอย่างอี้นะ เนี่ย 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 บ่ใจ้มะลานะครับ อ่า บ่ใจ้มะลานะครับ เปิ้นอ่านว่าม้านะครับ เปิ้นอ่านว่าม้านะครับ หันก่อ เปิ้นอ่านว่าม้านะ ไอ้ตั๋วละนี่เปิ้นบ่อ่านนะครับ เปิ้นเอามาก้ำเฉยๆ นะ เนี่ย เนี่ย มี มีอันตี้ยืนยันนะครับ มาใน ในเอกสารยืนยันนะครับ ในโบราณนะ เปิ้นเขียนอย่างอี้นะครับ หันก่อ ม้า <laughs> หันก่อ กำว่าอย่างอี้นะครับ อ่า อ่า อย่างอี้หันก่อ อ่า เนี่ย ตั๋วเนี่ย เปิ้นอ่านว่าไก๋นะครับ เปิ้นบ่ใจ้ไกลนะครับ <laughs> เปิ้นอ่านว่าไก๋นะครับ หันก่อ ไก๋ เปิ้นเอามาก้ำเฉยๆ นะ ตั๋วละเนี่ย หันก่อ ไก๋ <laughs> อันเนี้ยคือภาษาล้านนานะครับ มา คือเสน่ห์ของภาษาล้านนานะครับ เพราะฉะนั้นตั๋วตังหน้าเนี่ย ตั๋วนี้หันก่อ ตั๋วนี้ก็อ่านว่าปี๋นะครับ บ่ใจ้ปลีนะครับ บ่ใจ้ว่าปลีนะครับ บ่ใจ้ปลี อ่า อ่านว่าปี๋เต้ากั๋นนะครับ ปี๋นะ อ่า เพราะฉะนั้นท่าน ปี๋ วันเดือนปี๋เกิดนั่นนะ ท่านจะต้องเขียน เขียนได้สองแบบนะครับ อ่า ท่านจะเขียนแบบใดก็ได้นะครับ อ่า ก็มันก็มีหลักการ อ่า ต๋ามตี้ผมอธิบายหื้อฟังนี่นะครับ หันก่อ อ่า มันบ่ยากนะครับ ภาษาล้านนาเนี่ย แต่มันจะยากต๋อนตี้ว่าเฮาจะไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยเนี่ย อันนี้ละมันยากต๋อนนี้นะครับ เพราะว่าภาษาล้านนาน่ะเป๋นภาษาตี้มันต๋ายไปแล้วนะครับ อ่า ทีนี้เฮาจะไปขยายความหื้ออื่น เฮาจะต้องเอาภาษาอื่นๆ นะครับ มาปริวรรตมาเขียนนะครับ มาในเป๋นภาษาล้านนาของเฮาเนี่ยนะครับ ภาษาตี้มันใก้เคียงตี้สุดในภาษาล้านนาน่ะก็คือภาษาไตนะครับ อ่า ภาษาไทยนั่นนะครับ อ่า เพราะว่ามันเกิดมาจากตี้เดียวกั๋นนะครับ อ่า ป้อขุนรามคำแหงตี้เดียวกั๋นเนี่ยนะครับ อ่า ก็ อ่า แยกสายกั๋นไปนะครับ อ่า พัฒนากั๋นไปนะครับ อ่า อันผมเองเนี่ย ผมได้ใจ๊หลักก๋านปริวรรตภาษา อ่า แบบของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงไว้ ไว้ต๋อนป๋ายปี๋ สองแปด นะครับ อ่า เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่านะครับ อ่า ก๋านตี้จะเอาภาษาไทยเนี่ยนะครับ มา อ่า ปริวรรตเป๋นภาษา อ่า ล้านนาเนี่ยนะครับ อ่า กระทำได้อยู่สามแบบนะครับ อ่า ก็คือแบบตี้นึ่งนะครับ อ่า เปิ้นจะเอาไว้เขียน อ่าหลักศิลาจารึกนะครับ บันทึกในหลักศิลาจารึกหรือเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับอ่าเฮาบ่อู้ถึงแล้วนะครับอ่าบ่อู้ถึงแล้วเฮามาอู้ถึงแบบที่สองเลยนะครับอืม อันแบบที่สองนั้นเปิ้นว่านะครับหลักการก็คือ ยืมเอาอักขระอักษรไทยนะครับมามาปรับเทียบเพื่อเป็นอักขระล้านนานะครับมาแล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกันไปนะครับ บางทีไม้หรือสระนั้นมันมาตรงมาตัดกันนะครับมาเปิ้นก็สามารถบูรณะกำศัพท์ได้นะครับหมายมาหือหน้าตามันออกแบบไทยๆนะครับมาแต่เวลาอ่านนั้นนะท่านจะต้องนึกถึงว่าอันนี้คือเป็นอักขระล้านนานะครับ แล้วก็อ่านไปนะครับ คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับอ่านในแบบที่สองนะครับเปิ้นเปิ้นเปิ้นเขียนไว้อย่างแล้วครับมาคนอื่นอ่านมาได้นะครับ อันเปิ้นบอกว่านะครับ ถ้ามันมีไอ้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 ภาษาล้านนาตางบนพุ่นนะเปิ้นก็จะเอาภาษาแบบที่สองเนี่ยนะครับมาแบ็กกลับมาปริวัติกลับไปเป็นภาษาล้านนาตางบนได้ไหมอันนี้คือจุดประสงค์ของเปิ้นนะครับ เฮามากอยแล้วนะครับมา อันปีนะครับอ่าตัวปะนะครับอ่าตัวปะก็ตัวปะก็ยืมตัวปอปามาเป็นตัวปะนี่นะครับแม่แม่ปะนะครับอืม ไม่กี่นะไม่กี่ก็สระอีอ่าได้เลยมาง่ายก็ แบบมันมันยากนะปีนะครับมาอ่านถ้าอ่านแบบไทยมันอ่านว่าปีนะครับ อันนี้ท่านต้องนึกถึงว่าอันเป็นอักขระล้านนานะครับตัวปะนะครับไม่กี่นะครับ อ่านว่าปีนะครับเสียงจัตวานะครับแม่แม่ต้องอ่านอย่างนั้นนะครับมาต้องอ่านอย่างนั้นนะครับมาอันตัวที่สองนะครับ ตัวปะนะครับมาปะกับปอปานะครับ ตัวละกัมนะครับมาตัวละกัมนะครับมาไม่กี่ก็สระอีเห็นไหมอ่าได้แล้วนะครับ ท่านต้องนึกถึงว่าเป็นภาษาล้านนาตัวปะนะตัวละกัมนะครับไม่กี่นะฮะอันภาษาล้านนานะตัวละเปิ้นมาอ่านนะครับไม่ใช่ปลีนะครับมาเปิ้นอ่านว่าปีนะครับมาเปิ้นบ่อ่านตัวละนี่นะครับแม่แม่ ก็คือตัวตัวปะไม่กี่นั่นแหละอ่านว่าปีนะครับแม่แม่อ่านว่าปีนะครับแม่แม่อ่า อันละกรรมนี่เปิ้น เปิ้นบ่อ่านนะครับ ตามที่ผมอธิบายไว้ให้เบื้องต้นแล้วนะครับแม่แม่อ่ามันก็เป็นอย่างนี้นะครับมา อันนี้คือภาษาปริวัติแบบที่สองนะครับ อันภาษาปริวัติแบบที่สามแล้วครับ หลักการเปิ้นก็คือนะครับ ฟังเอาเสียงภาษาล้านนาทางบนบนนะครับ เปิ้นเปล่งเสียงออกมาอย่างใดนะครับ ก็เอาภาษาไทยเขียนไปฉะนั้นนะครับมา ก็ ฟังเฮามันมันก็ เอาภาษาไทยเขียนไปเลยนะครับมาสะกดเขียนไปเลยนะครับมา ปีนะครับมาปีนะครับมา เขาได้ยินแล้วนะปีนะครับ เสียงจัตวานะครับมา ก็ปอปาเขียนใส่นะอันนี้ปอปาแล้วนะอ่า อันแบบที่สามนี่เป็นปอปาแล้วนะครับมาปอปาไม่กี่อ่าเออมาจะโทษเลยสระอีอ่า อันนี้คนไทยมันอ่านว่าอย่างครับ เปิ้นอ่านว่าปีนะครับ ปีอ่า อัน อืม ปีอ่าเสียงจัตวาเนี่ยได้นะครับมาก็ใส่ไม้จัตวาบนเนี่ยก็ มันเสียงจัตวาก็ใส่ไม้จัตวาปีอ่า ปอปาเป็นอักษรกลางในภาษาไทยนะครับกจดตดตบปอนะครับเห็นไหม ผันได้กูเสียงนะครับ ปีอ่าปีได้ยังอ่า อันตัวที่สองแล้วครับอ่าเขาบอกฟังบ่พอทั้งบนนะเพื่อเขียนมาจะได้นะจ้างเด้อนะ เอาได้ยินว่าปีนะครับอ่าปีนะครับอ่าปีไทยนะครับอันนี้มันปีนะครับอ่าปีใส่ไม้จัตวาเห็นไหมปีปีอ่าอันนี้ปีอ่าเห็นไหม อันได้แล้วนะอ่าบะ อ่ามันจะเขียนมาลายใดก็จ้างนะเขาเขาได้ยินว่ามันปีเขาก็เอาภาษาไทยเขียนไปเลยนะครับปีมาได้แล้วนะครับ อันนี้คือหลักการการเขียน อ่าแบบที่สามนะครับคือฟังเอาว่าเสียงละนาทางบนบนบนไหวได้เขาก็ดักฟังนะครับเอาภาษาไทยสะกดเขียนไปอย่างนั้นนะครับเอาละครับอ่า อันแบบที่สองเนี่ยมาเราต้องเป็นคนที่เรียนภาษาละนามานะครับท่านจะ อ่าถึงอ่านได้นะครับถ้าท่านไม่ใช่ คนที่เรียนภาษาละนามาอ่านแล้วมันจะผิดเพี้ยนนะครับเปิ้นจะอ่านว่าปีนะปลี เข้าใจผิดนะครับ มันจะต้องอ่านว่าตัวนี้ตัวปะไม่กี่อ่านว่าปีนะครับอ่าตัวปะตัวละกำนะครับไม่กี่อ่านว่าปีนะครับเห็นไหมอันภาษาละนาทางบนบนอะไรไหม อันภาษาละนาพวกก็เขียนได้สองแบบอย่างอี้นะครับมา อ่าเจอหลักฐานในโบราณผ่านๆมาพวกก็เขียนได้อย่างอี้นะครับเห็นไหมอ่าก็ปีปีเห็นไหม ครับมาขอให้ท่านไปทบทวนนะครับ ไปวิเคราะห์กันนะครับ ว่าเปิ้นเขียนกันได้อย่างอี้นะครับมาช่วยกันอนุรักษ์รักษากันไว้นะครับ วันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ